โอ้ย หินงอกหินย้อย ตอนนี้เราถึงกุ้ยหลินแล้วนะคะกุ้ยหลินเมืองไทยนะคะ ความสวยงามของหินนะคะ ของป่าธรรมชาติยังมีสวยงามเยอะ น่าเที่ยวนะคะ บรรยากาศน่าเที่ยว
อ๋อเขาพาเราเที่ยวใช่ไหมแล้ว
ค่าเรือเหมาลำก็เพียงแค่ 2,400 นะคะ ไม่ได้แพงอะไรมากมาย เรือหนึ่งลำมาได้ประมาณ 15 คนนะคะ เรือต่อหนึ่งลำนะคะ มาได้ประมาณ 15 คนนะคะ แถวพูดอะไร บนภูเขาบนหมอกอะลูก เอ้ยหมอกบนภูเขา
ได้เลยนะ
อ๋อนี่เขาว่าขับอ๋อนี่ไงพ่ออ้อมเขา
หรือว่าเขาเรียกว่าไอหินสามเกลอหินสามก้อนเขามาตั้งไว้ตั้งไว้ตั้งไว้ คือเป็นเขื่อนรัชประภาจุดนี้คือจุดที่เป็นประจำตรงนี้นะครับ ทีนี้ว่า
ก็คือเรือ
เมื่อปี 2500 สมบูรณ์ของจังหวัดสุราษฎร์ดูของอุดมสมบูรณ์ของเมืองไทยนะครับ ตรงนี้ เป็นตัวที่มีเรามีพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาภาคใต้มาอยู่ทางภาคใต้ เราก็อยากให้ พุทธศาสนิกชนได้มาเรียนรู้ได้มาศึกษาธรรมะด้วย ได้มาศึกษาธรรมชาติด้วย แล้วก็ได้มาเยี่ยมชมเขื่อนรัชประภาของเราด้วยนะครับ นะ ตอนนี้ถ้าใครอยากจะโดดน้ำก็ อากาศเย็นๆกำลังดีวันนี้นะครับ ประมาณ28องศา
ความลึก
ผมรู้เท่าไหร่พี่
45 เมตร
ฮะ ลึกนิดเดียว ก็ไม่เคยอย่างถึงนะครับมันลึกแต่ว่าน้ำจะใสมากข้างล่างมีปลาว่ายปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะ สวยนะครับ
บริเวณนี้เห็นนะคะ ตรงนั้นจะเป็นแพที่พักนะคะ ใช่เลยนะนอกสนาม เดี๋ยวนะคะจากดูการพักก่อนนะคะก่อน หนูหันไปด้านหลัง ด้านหลัง มือมัน มาถ่ายให้เห็นน้าหน่อย ตอนนี้นะคะเรามา เอายังลูก ตอนนี้นะคะเรามาแวะกันที่แพนะคะ ในเขื่อนรัชประภา ซึ่งเราแวะมาดูปลานะคะ อันนี้ถ้าเกิดว่า คนภาคกลางก็จะเรียกปลาตะเพียนแดงนะคะ แต่ว่า ทางใต้เขาจะเรียกปลาลำปำนะคะ เป็นปลาลำปำ เขาก็จะมีอยู่เป็นปลาน้ำจืดนะคะ ในเขื่อน เวลาเขาอยู่เป็นกลุ่มอย่างนี้จะสวยงามมากเลยนะคะ เมืองไทยมีอะไรดีๆอีกเยอะนะคะ ทุกท่านมาดูกันได้นะคะ สวยงามมากนะคะ สวยงามมากถ่ายไว้หน่อย
เที่ยเนี่ย ซึ่งเวมาซึ่งเวนั่น
อ๋อจริงๆ